สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าคนรอบข้างคุณกำลังโดนกระทำในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อยู่หรือเปล่าเนาะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ หัวข้อหรือหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ ใครคะที่มีปัญหาเนาะครอบครัวนะคะ มีบุคคลหรือมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เขาอาจจะคิดผิดก็ได้เนาะ อันดับแรกสอง เดี๋ยวคนของเรานะคะ เขาจะกลับมาเพราะอะไรนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เขาเลือกกลับมาก็ได้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำ หากใครเจอปัญหาปมรักสามเศร้ามือที่สามนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ในครอบครัวครั้งนี้นะคะ หรือคู่ของเราอะแยกย้ายออกไปจากเราแล้วก็ตามเนาะ ถ้าเรายังรอเขาอยู่เหตุการณ์เนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หมอต้องบอกเลยใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึงดูดเข้ามานะคะ ให้มาหาวิธีการแก้ไขก็ได้เนาะ สิ่งที่หมอบอกนำไปปรับใช้นะคะ ก็คือใครที่เกิดเรื่องสถานการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ ที่ยังไม่เกินสามปีเนาะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะอ่ะอันดับแรกเรามาดูเลยพลังงานไพ่นะคะ ว่าจะขึ้นมายังไงนะคะสำหรับคนที่มีบุคคลที่สามนะคะเนาะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ครั้งนี้มันจะจบหรือยุติลงอย่างไรนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้าง เหตุการณ์จะแก้ไขหรือจะปรับปรุงในด้านไหนนะคะระหว่างเรากับเขานะคะ ว่าจะเป็นสถานการณ์ในด้านใดนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะ อธิษฐานจิตนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็นึกถึงคู่เรานะคะ หรือคู่กรณีเรานะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ ปมมือที่สามนะคะ ว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่ขึ้นมาก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยเนาะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ มันเกิดจากเรื่องตัณหาราคะความใคร่นะคะ ความไม่รู้อยากได้อยากมีไม่รู้จักพอ หรือว่าคนของเราเข้าไป support เขาแต่ตัวคนของเรากลับไม่ support ตัวคุณเลยก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกในวันนี้ แต่ตัวคุณน่ะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนดีค่ะ มีศีลมีธรรม แต่แฟนของเราอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ คนที่แบบว่าไปเรื่อยเปื่อยหรือพูดคุยเล่นเตาะไปเรื่อย แต่สุดท้ายได้จริงๆ หรือบางคนบางกรณีเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่บอกว่าเราอะกำลังตั้งครรภ์มีน้องเงี้ย แล้วเขาไปจากชีวิตเรา หรือเขาไปเลือกมือที่สามก็ได้ สิ่งที่หมอบอก หรือว่าเขาไปมีความสัมพันธ์กับมือที่สาม โดยที่เขาไปรับผิดชอบ โดยเด็กในท้องอาจจะไม่อาจจะไม่ใช่เขาที่เป็นพ่อพันธุ์เนาะ สิ่งที่หมอบอกต้องบอกแบบนี้ดีกว่า แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ชัดเจนที่ดึงดูดนะคะ อารมณ์ความรู้สึกกัน ลักษณะประมาณนี้ หรืออาจจะเกิดจากตัวเราที่เราทำงานมากเกินไป หรือเราเป็นคนที่แบบว่า ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งเนื้อแต่งตัวแต่ตอนนี้คุณอาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองกลับมาแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกแล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระมากขึ้นกลับมาปฏิบัติมากขึ้นก็ได้หรือบางคนบางกรณีอ่ะมันเหนื่อยเหลือเกินเราอยากจะทุ่มทิ้งกับความรู้สึกที่มันกดดันในตัวเองหรือตัวเขาอ่ะเลือกที่จะเสแสร้งโกหกเราหรือหลอกลวงเรามาตลอดนะคะแต่สิ่งที่หมอมองเห็นเนี่ยการที่เราตั้งครรภ์หรือเรามีลูกกับเขาในครั้งนี้มันด้วยความรักความเอาใจใส่การเอ็นดูซึ่งกันและกันหรือบางคนมันมาในบางกรณีอาจจะตกกับดักค่ะผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคนใหม่ที่เข้ามาเขาอาจจะทำเสน่ห์เล่ห์กลลวงหลอกแฟนเราก็ได้หรือแฟนเราโดนของนะคะที่มองไม่เห็นเนาะสิ่งคุณไสยมนต์ดำก็ได้สิ่งที่หมอบอกคุณต้องกลับมาปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระให้มากขึ้นนะคะใครที่เป็นเมียหลวงใครที่เป็นภรรยาเป็นแฟนที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือแม้กระทั่งเป็นแฟนที่ถูกต้องนะคะสิ่งที่หมอบอกเนี่ยมือที่สามที่เข้ามาเนี่ยมันจะแพ้ภัยตัวมันเองไปเพราะว่าคนเรากระทำกรรมอย่างไงมันได้กรรมเช่นนั้นนะคะสิ่งที่หมอเห็นแล้วมันจะเป็นเขาเรียกอะไรมันจะถูกเปิดเผยอะค่ะความจริงมันจะเปิดเผยการที่เขาปิดบังหรือซ่อนเร้นนะคะหรือการโกหกหลอกลวงของมือที่สามเนี่ยเดี๋ยวแฟนคุณนะคะเขาจะล่วงรู้ความลับหรือรู้ว่าเขาไปใช้ชีวิตคู่กับคนคนใหม่เนี่ยชีวิตใหม่กับมือที่สามเนี่ยเป็นการ support ทุกอย่างบางคนนะคะลงทุนซื้อรถใหม่บางคนลงทุนซื้อทองบางคนลงทุนสร้างบ้านให้เขาใหม่หรือบางคนบางกรณีอ่ะไปรับเป็นพ่อของเด็กในท้องเขาโดยที่ตัวเองก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจด้วยไม่ชัวร์ด้วยว่าเราเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือเปล่าเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเพราะว่าคนเราอะกรรมมันอยู่ที่ปากการกระทำก็เช่นกันสิ่งที่หมอเห็นนะคะแต่วันนี้คุณเป็นคนดีคุณมีศีลมีธรรมนะคะเนี่ยองค์พระแม่การีมาบอกนะคะคุณจะชนะเนาะ อุปสรรคใดๆในครั้งนี้ขอให้คุณนะยึดติดยึดเหนี่ยวจิตใจเขาไว้นะคะว่าอดทนมีความมุ่งมานะในการทำงานความขยันขันแข็งนะคะแล้วก็เรายังเป็นคนที่ยังรักเขาอยู่นะคะให้ความซื่อสัตย์กับเขารักเดียวใจเดียวอยู่เดี๋ยวผลของการตอบแทนที่คุณรอเขาเนี่ยค่ะมันจะเป็นผลดีแห่งความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจคุณไม่ทุกข์ใจและคุณจะปล่อยวางได้แต่ช่วงนี้หมอมองว่าคุณกลับเริ่มกลับมาแต่งเนื้อแต่งตัวการเงินการงานคุณเริ่มดีขึ้นเริ่มคล่องตัวแต่คุณก็ยังรู้สึกสงสารและเมตตาคนของเราอยู่นะคะที่เขาไปมีบุคคลที่สามเพราะเราคิดตังหงิดใจว่ามันไม่ใช่ปกติมันไม่ใช่เรื่องธรรมดามันอาจจะเกิดจากของที่มองไม่เห็นหรือเขาบดบังสิ่งที่ชั่วร้ายก็ได้สิ่งที่หมอบอกแฟนเราเหมือนติดกับดักเขาอะค่ะเหมือนเขาหลอกลวงอะลักษณะประมาณนี้แต่แฟนเราอาจจะหลงเชื่อหลงผิดหรือในบางกรณีที่เราเป็นคนที่ไม่หวานไม่ค่อยเอาใจใส่แฟนสามีภรรยาก็ได้มันเป็นได้ทั้งหญิงและชายเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะเขาอาจจะไปเจอคนใหม่ที่รู้สึกเอาใจเก่งนะคะฉอเลาะนู่นนี่นั่นแต่งตัวเก่งนะคะมีความเซ็กซี่ดูดีมีคลาสก็ได้แต่เขาอาจจะมีหนี้มีสินมีภาระแฟนคุณไปรับผิดชอบในช่วงนี้เดี๋ยวช่วงแรกๆเขายังอาจจะยังไม่เห็นอะไรนะถ้าเกิดอย่างกรณีไม่ถึงสามปีที่หมอบอกหรือมันไพ่มันอาจจะเกิดภายในสามปีก็ได้สิ่งที่หมอบอกแฟนคุณจะกลับมาด้วยการที่ตาสว่างมากขึ้นแล้วเขามองเห็นมากขึ้นว่าคุณเป็นคนดี นะคะ สิ่งที่เขาหลงผิดคือเขาเชื่อในเสน่ห์ของผู้หญิงผู้ชายคนนั้นเขาหลงไหลนะคะ ในรูปลักษณ์รูปพรรณสัณฐานหรือว่าเรื่องสิบแปดบวกก็ได้สิ่งที่หมอบอก แต่ตอนนี้เขาจะเริ่มตาสว่างและคิดได้กับตัวกับใจนึกถึงเราขึ้นมา เพราะว่าคุณมีคุณงามความดีที่คุณทำกับมา เหมือนการเริ่มต้นตอนแรกมาเราคบกันมาจากศูนย์เลยที่เราไม่มีอะไรมาก่อร่างสร้างตัวด้วยกัน แต่ตอนนี้เขาจะกลับตัวกลับใจแล้วเขาสำนึกผิดได้ แต่มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเนาะสิ่งที่หมอบอก แต่มันมันมีกรณีเนี้ยมันมีโอกาสกลับมาอย่างน้อยก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆค่ะที่ต้องต้องกลับมาแน่นอน เพราะเขาสำนึกผิดแล้วเขารู้สึกตัวจริงๆว่าเป็นสิ่งไม่ดีหรือบางทีบางอย่างคุณเนี่ยแหละที่เป็นภรรยาหลวงสามีหลวงเนี่ยอาจจะไปช่วยเหลือให้แฟนคุณปลดล็อกในเรื่องของสิ่งที่มันมองไม่เห็นคุณไสยมนต์ดำก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะ เพราะมันเป็นเลขที่ขึ้นมาแบบมันเป็นเลขหกเลขเก้านะคะ เลขหกเลขเก้าเลขสองเนี่ยที่ดึงดูดพลังงานด้านของคนที่แบบว่าทำสิ่งไม่ดีหรือว่าแฟนคุณอาจจะโดนยั่วยุนะคะ หรือว่าโดนสิ่งที่มองไม่เห็นที่หมอบอกมันเป็นได้หลายกรณีหรือตัวเราดูแล support แฟนในเรื่องของอ่าการให้เขาเรียกอะไรการปรนเปรอนะคะ ในด้านของ อ่า สิบแปดบวกเนาะเรื่องบนเตียงที่หมอบอกลักษณะประมาณนั้นนะคะ แต่ตอนนี้เขาจะกลับตัวกลับใจสำนึกผิดได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะมันเปอร์เซ็นต์เด่นๆเลยที่หมอมองนะคะ คนที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ คนที่เกิดในเดือนกันยา คนที่เกิดในเดือนกุมภานะคะ คนที่เกิดในเดือนมีนา แล้วก็คนที่เกิดในเดือนพฤษภาค่ะ ที่เห็นหลักๆเลยนะคะ แล้วก็เดือนสิงหานะคะ ที่เกิดมีแฟนมีปัญหาในด้านครอบครัวเนี่ยในเลขแปดเลขเก้าเลขเจ็ดที่หมอเห็นแล้วเลขสองเลขสามเนี่ยห้าเนี่ยคุณอาจจะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นระหว่างความพัวพันกับมือที่สามอยู่หรือเหมือนบางคนตัดแต่ยังตัดไม่ขาดก็ได้สิ่งที่หมอบอก แต่คุณอาจจะช่วยแฟนคุณได้ในกรณีที่คุณสวดมนต์ทำบุญนะคะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรถ้าใครอยากให้หมดปัญหามือที่สามนะคะหมอแนะนำไปไหว้พระแม่การีนะคะ องค์พระแม่กาลีจะช่วยปัดเป่าทุกปัญหาอุปสรรคได้ไม่ว่าจะเป็นองค์พระแม่การีนะคะ หรือว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอจะแนะนำเนาะแม้กระทั่งองค์พ่อพระพิฆเนศคุณก็ไหว้ด้วยได้เช่นกันนะคะ เป็นการเสริมเนาะใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่สิ่งที่หมอบอกบางทีคุณงามความดีที่คุณสร้างมา สามีหรือตัวแฟนคุณอาจจะตาสว่างมากขึ้นก็ได้นะคะ หากใครเข้ามาพบเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้พ้นผ่านอุปสรรคปัญหาตัวนี้ไปได้นะคะ หมอเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ